เพราะว่าผมก็ไม่อยากให้เสียเสียตัวเองนะครับ
อ่ะวิดีโอเริ่มแล้วนะคะ
อ่ะ ฉะนั้น จัดไปเลยนะครับสี่ก้อนสองร้อยเก้าสิบบาทรวมส่งพี่จะเอาคละจะเอาสบู่ดำหมดเป็นสบู่หน้าทั้งหมดแบบนี้
ห้า อันนี้สองร้อยเก้าสิบบาท
อันนี้สองร้อยเก้าสิบบาทจะเอาคละไออันนี้เป็นสบู่ล้างหน้าคือกล่องสีดำข้างในจะเป็นสีแดงนะครับแล้วก็ถูตัวสอง สี่กล่องนี้ราคาสองร้อยเก้าสิบบาทรวมส่งนะครับ
เก็บเงินปลายทาง
เก็บเงินไปทางก็ได้หรือสะดวกโอนก็ได้นะครับแจ้งแอดไลน์มาที่นุกกี้สี่สามสองหนึ่งนะครับแอดไลน์นุกกี้สี่สามสองหนึ่ง
ครับ ตัวนี้ห้าก้อน
อันนี้ห้าก้อนราคา
สามร้อยห้าสิบบาท
อันนี้สามร้อยห้าสิบบาทมีป้ายไหม
ตัวนั้นสองร้อยสองร้อย
ป้ายอยู่ไหน
บอกไปเลยอันนี้สามร้อยห้าสิบ
อันนี้
อันนี้สองร้อยเก้าสิบ
สองร้อยเก้าสิบบาทแคปนะครับพี่ๆอันนี้สองร้อยเก้าสิบบาทโปรนี้สองร้อยเก้าสิบบาท
พี่มิยุกิห้า
อ่ะ
เอ้ย พี่เปรี้ยวจี๊ดห้าตัวนั้น
โปรนี้ สองร้อยเก้าสิบบาทรวมส่งอยากจะเอาสบู่อย่างล้างหน้าอย่างเดียวก็ได้บอกมาเลยว่าเอาแต่สีดำเนี่ยสีดำหรือ
คละได้กี่ก้อนก็ได้
คละก็ได้หรือจะเอาสามหนึ่งหรือเอาหนึ่งสี่บอกมาได้เลยหรือจะเอาแบบนี้อย่างละสองสอง
ได้หมด
ก็ ราคาเดียวกันคือสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับนับหนึ่งนับสองนับสามนะครับอันนี้แคปไว้ก่อนนะฮะ
อ่ะต่อ
อันนี้ราคาคราวนี้ห้าก้อนยิงที่พี่มิยุกิ
พี่
อ่ะ
พี่ส้มจี๊ด
อ่ะคุณส้มจี๊ดบอกว่าเอาห้าก้อนตัวนี้ตัวนี้คือสามร้อยห้าสิบบาทนะครับสามร้อยห้าสิบบาท
พี่เปรี้ยวจี๊ด ใช่
นี้นะครับ
รวมส่งเก็บปลายทาง
รวมส่งเก็บไปทางก็ได้นะครับหรือจะโอนก็ได้นะครับ
แล้วก็
นับหนึ่งนับสองนับสามนะครับเดี๋ยวเรามาเทสให้ดูนะครับ
คุณหนูพิษนะคะสองก้อนนะคะ ถ้าสองก้อนร้อยร้อยยี่สิบบวกค่าส่งเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทอ่ะอันนี้ของคุณหนูพิษ
อันนี้สองก้อนสองก้อน รวมค่าส่งบวกขออนุญาตบวกเพิ่มร้อยห้าสิบบาทค่าส่งเป็น
เป็นเป็นร้อยเก้าสิบบาท
เป็นร้อยเก้าสิบบาทนะครับ นับอันนี้เป็นชุดที่สามนับหนึ่งนับสองนับสามนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทรวมค่าส่งห้าสิบบาทนะครับพี่
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นะครับเพราะว่าก้อนละหกสิบนะครับก้อนละหกสิบบาท นี่นะครับใครอยากได้อันนี้อันนี้ล้างหน้าอันนี้ถูตัวนะครับมันต่างกันนะครับเพราะว่าอันนี้จะทำความสะอาดผิวหน้าผิวหน้าเรา ผิวผู้หญิงกับผู้ชายมันหยาบกร้านแต่ว่าอ่าเขาเรียกอะไร
บวกผิดเป็นร้อยเจ็ดสิบบาทค่ะสองก้อน
อ๋อนุกบอกผิดขอขออนุญาตแก้
รวมส่งปลายทางนะคะ ถูกมากเลย
หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
เซตทดลองนะคะ
อ่ะ
เซตทดลอง
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับตัวนี้นะครับขออนุญาตแก้ข่าว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับรวมส่งนะครับเป็นเซตทดลองนะครับ
อือฮึ ครับ
อ่ะนี่นะครับ
รวมส่งเรียบร้อย
มาเรามา อ่าเอาอันนี้ให้พี่เขาดูก่อน แกะอันนี้ได้ไหมแต่ไม่ต้องแกะกล่อง
ครับ ได้ได้
อ่า กล่องกล่องด้านในสีดำมันจะเป็นอย่างนี้นะครับขออนุญาตแกะให้ดูนะครับ
อ่ะแกะให้ดู
นี่นะครับพี่ๆเป็นสีแดงๆแบบนี้นะครับ อ่า ขนาด สี่สิบ กรัมนะครับ สี่สิบ กรัม อันนี้สำหรับล้างหน้านะครับ ล้างหน้า เนื่องจากผิวหน้าเป็นผิวที่บอบบางและอ่อนโยนนะครับ ฉะนั้นผิวหน้าเนี่ยจะต้องใช้ตัวนี้นะครับ สีแดงนะฮะ นี่นะฮะ
อืม
ตัวนี้นะครับ แล้วคราวนี้ผมใช้มาสามวันพี่ๆดู ผมใช้มาสามวัน แต่ไอตัวสีขาวเนี่ยวันก่อนเรา เอ่อ เราใช้ทดลองไปเนาะ อืม
มาต่อต่อ เดี๋ยว
อ่ะ
เอาแขนมา อันนี้ก็เป็นแป้งนะคะ สมมติว่าเราลงแป้ง
อันนี้เราสาธิตให้ดูนะครับ
รีบๆเลย ต่อไปเป็นลิปนะคะ อ่ะ ลิป เอ่อ ตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกัน
ลิปกันน้ำใช่ไหม
ใช่
กันน้ำนะครับ
อ่ะ ลิป
อ่ะ นี่นะฮะ ก็
เอาอีกสีนึงจะได้มองเห็น
อือฮึ ถ้าของไม่ดีไม่กล้าเอามาขายครับ เสียชื่อเสียงตัวเองนะครับ ฉะนั้น อ่า ของอะไรก็แล้วแต่ถ้ามันใช้แล้วดีจริง พี่ๆเอาไปลองใช้ดู เฮ้ย มันดีจริง ฉะนั้นมันก็จะ อ่า การันตีได้ด้วยตัวของเขาเอง เพราะว่าเขาของเขามันดีจริงอยู่แล้ว เราเอามาใช้เราแค่บอกต่อแค่นั้นเอง
เขาเป็นแบรนด์ดังอยู่แล้ว
อ่า เขาเป็นแบรนด์ดังนะครับ
เขาเป็นแบรนด์ดังระดับ ซี อี โอ พันล้านอยู่แล้ว
อืม นะฮะ
ไม่ต้องห่วงนะคะ ผลิตภัณฑ์ทุกเครือเขาคือแบบปลอดภัย
อืม
แน่นอนนะคะ เพราะว่าสินค้าส่งออกต่างประเทศมากกว่า
ครับ
ยี่สิบ ประเทศนะคะ
อ่า
ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ
อ่า ทวนอีกรอบนึงแต่ละชั้นเนี่ย คุณโบ๊ะอะไรให้ผม
อันนี้รองพื้น
รองพื้น
มีแป้ง อ่าแป้งพับ
แป้ง แป้งพับ
แล้วก็มีลิปสติกเนื้อ matte
อ่า ลิปสติกเนื้อ matte นะครับ
แล้วก็เนื้อไม่ matte
แล้วก็เนื้อไม่ matte อีกเอา เอาเข้าไป
แล้วก็ blush on
อ่า blush on อีก
ปัดแก้ม
อ่ะ
พวงแก้ม
อ่า มีอะไรอีกที่พวกคุณโบ๊ะเข้าไปในหน้า
แล้วก็เยอะนะคะ แต่ว่าวันนี้รีบๆหน่อย
อ่า
อ่า แล้วก็มีผู้หญิงก็ต้องมีกรีดอายไลเนอร์เนาะ
นะ กรีด อ่า เอา เอาอะไร อายไลเนอร์อีก อ่า เอาเข้าไปนะครับ
เอาอะไรดีแบบ เกลียด เกลียดใครไหม ไม่เอาเนาะ เดี๋ยววันหลังจะเขียนเนาะ
<laughs>
ไม่ชอบใครให้เขียนลงหน้าแอดชายแล้วกันเนาะ
เออ นะฮะ
วันนี้ก็เอาแบบ อ่ะ เขียนไปก่อน
นี่นะฮะ
สมมติว่ากรีดในตาเนาะ อ่ะ เส้นอายไลเนอร์
อ่า พอยัง
ทุกอย่างคือแบบกันน้ำหมด
พอใจยัง
พอแล้วอ่ะ
อ่าพอใจแล้วนะครับ
แล้วทำยังไงต่อคะ
อ่ะ นี่นะครับ หลังจากที่ผู้หญิงโบ๊ะหน้าเสร็จแล้วนะครับ อันนี้เป็นการสาธิตนะฮะโบ๊ะหน้าเสร็จแล้วนะครับ
สาธิตสาธิต
แล้วคราวนี้มันกันน้ำใช่ไหม
ค่ะ
มันกันน้ำนะครับ พี่ๆพี่ๆดู
นิดหน่อยพออ่ะ
มันก็ไหลออก ไหลออกนะ เห็นไหม
ที่มันไหลออก
มันไหลออก เพราะว่าครีมกันน้ำใช่ไหม
เนี่ย
อ่า
ไม่ออกนะคะ ดู ดู ดูอายไลเนอร์ของแอดนุ่งนะคะ
อ่า
ดูนะคะ ไม่ออก
โบ๊ะ หลังจากที่โบ๊ะไปแล้วเพื่อกันน้ำ อ่า ปกติก็ต้องใช้โทนเนอร์ใช่ไหม
ใช้ cleansing
อ่า อ่า ปก เอ่อ ปกติต้องใช้ cleansing
อือ
อ่า ดูนะครับ
อ่ะ ใช้สบู่เลยจะได้เร็วขึ้นแล้วต้องกระชับเวลา
อ่ะ คราวนี้สบู่ที่ผมใช้ ผมใช้มาสามวันนะฮะ นี่นะฮะ
แล้วก็
ผมก็ผู้ชายเนาะผมก็ใช้นะครับ
ใช้น้ำก่อนอ่า น้ำก่อน อ่ะ
หลังจากที่ผมใช้มาสามวันนะฮะ นี่นะฮะ ก็ก่อนอื่นเราต้องตีให้มันขึ้นฟองนิดนึงนะฮะ
อือฮึจะได้
ตีให้ขึ้นฟองนิดนึง
โอเคค่ะ พี่เปรี้ยวจี๊ดนะคะสำหรับใครที่กำลังดูอยู่นะคะ สามารถแอดไลน์มาพูดคุยกับน้องนุกหรือสอบถามได้เลยนะคะ เพราะว่าเราจัดส่งของทุกวันนะคะ พี่ๆอุดหนุนนะคะ
อ่า
ตอนนี้กำลังสอนแอดชายแบบ
ขนาดเมื่อวานเราไม่ได้ไลฟ์ยังมีคนยอดคนสั่งคนดูอ่าไลฟ์สดย้อนหลังมา
ขายออนไลน์ ช้าๆดี ช้า
นี่นะฮะ พอดีด้วยความด้วยความว่าเราเป็นผู้ชายเราแบบว่าเอ้ย
ๆ ผู้ชายใจร้อนนะคะ
ด้วยความใจร้อน
เอาเอามือมาด้านนี้สิ ทำแบบนี้แล้วก็เอามือแบบนี้
อืม
อ่า ถูกต้อง
นี่
วนนะคะ วนวน แล้วก็ใช้สบู่วนเลย ใช้สบู่เป็นก้อนนะคะ
นี่
วน
นี่
เออ ทำแบบนั้นแหละ โอเค
นี่นะครับ ตอนนี้ตอนนี้
อ่ะผู้ชายรีวิวนะคะพี่ๆ
ตอนตอนนี้อ่ารีวิวนะครับ รีวิวให้ดูนะครับอ่ะดูรอบแรก รู้สึกว่าจะออกหมดแล้วนะนะฮะ
อ่ะเหลือลิปนะคะ เพราะว่าลิปมันเนื้อแมทนะ
นะกันน้ำนะครับ แต่ว่าสบู่นี่อ่ะยิงนุกเช็คสิเกลี้ยงไหม
เหลือลิป เหลือลิปอีกรอบนึง
อ่าเหลือลิปเหลือลิปสติกนิดนึงนะครับพี่ๆต้องเอาอีกรอบนึงส่วนไอ
หลัง
อันนั้นออกไปแล้ว
ด้านหลังแขนตรงเนี้ย อ่ะ ดูกล้องว่าไม่เห็นกล้องเลย อ่ะ ดูดู ดูแขนตัวเองด้วย วนไปค่ะ วนวน
อ่ะจางลงนะครับปกติผมเวลาผมอาบน้ำผมจะมีไอเป็นโฟมเขาเรียกอะไรสบู่สบู่อาบน้ำนะครับแล้วผมก็จะใช้ไอตัวอ่าถูนะครับซึ่งช่วงนี้ก็บางวันก็ใช้ครีมอาบน้ำบางวันก็ใช้สบู่เขียวๆนะครับ
แผ่น โอเค ไม่เป็นไร
อ่าไอตัวลิปลิปอ่าผู้หญิงเนี่ยจะออกไม่ค่อยอันนั้นเท่าไหร่เพราะว่ามันมันลึกมาก
มันกันน้ำยิ่งกว่ากันน้ำนะคะ
มัน มันยิ่งกว่ากันน้ำอีกนะครับเป็นอย่างเดียวที่ยังไม่ออกนะครับแต่ตอนนี้เหลือนิดเดียวนะครับ
ไม่มันออกแล้วเพื่อนนั่นแต่ด้านนี้นะเพื่อนไม่ ไม่ไม่
อ๋อเหรออันนี้ถูไม่ถึง
ไม่ถู ไม่ถึง
ผมถูไม่ถึงด้านข้างอ่ะก็เหลือนิดเดียวเมื่อก่อนผมไม่ได้ตีฟองมานี่
ครับ
อ่ะเตรียมสำลีมาให้หน่อย
ทิชชู่แข็งอยู่ไหนอะ อยู่ด้านหลังนะคะ
อ่ะ
ยืมมาให้หน่อยด้านหลัง
อันนี้ต้องหากระมังมานะเดี๋ยวเปียกกล่องสบู่นี่ลูกชายร้องนะครับไม่รู้เป็นอะไรนะครับ
เอาสัก
อ่ะ
เอาทิชชู่ข้างหลังมา ครับ โอ้
นี่นะครับ
นี่ มันก็จะเหลืออยู่
เหลือแต่รอยนิดนึง อ่า อ่า
นี่น้อง
ก็เหลือ
น้องนุ๊กก็จะใช้คลีนซิ่งเนี่ยลูกแค่สาม
เหลือแค่คลีนซิ่งเช็ดนิดนึง ก็ออกหมดแล้วนะครับ เกลี้ยงตับ เกลี้ยงตับ ประหยัดคลีนซิ่งไปได้เยอะเลย เพราะว่าสบู่เอาออกเกือบหมดเลย เหลือลิปสติกแดงๆเท่านั้นนิดเดียวนะครับ เพราะว่านอกนั้นก็คือหายไปกับน้ำนะครับ ฉะนั้นสบู่ตัวนี้เป็นผู้ชายนะครับ กินขาดความมันบนใบหน้านะครับขนาดกันน้ำยังออกนะครับ
ส่วน อ่าส่วนตัวนี้
อันนี้สบู่ตัว
หอมมาก
สบู่ตัวนี้ก็กลิ่นหอมนะครับ มีส่วนผสมของอะไรบ้างนะน้องนุกนะครับ ต้องให้นุก
ก็
present นะ เพราะว่านุกใช้มาห้าปีแล้วนะครับ
ก็มีส่วนผสมของแอลกูต้านะคะ กูต้าทูกูต้า น้ำนมแท้วิตามินจากผลไม้ต่างๆ มะเขือเทศดำ
ครับ
สตรอเบอรี่ขาว แล้วก็วิตามินต่างๆนะคะ
ครับ
ใครที่เป็นสิวที่หลังเนี่ย
อืม
สูตรของน้องนุ๊กนะคะจะ
ใครเป็นสิวในข้างหลังนะครับใช้ตัวนี้นะครับ
นอกจาก นอกจากจะฟอก
จะดีขึ้น
นอกจากจะใช้สบู่ก้อนแดงนะคะทำความสะอาดผิวหน้าแล้วนะคะ นุ๊กก็จะเอาสบู่สบู่ก้อนสีแดงนะคะ
ครับ
คือแบบถูบริเวณแบบเขาเรียกว่าไหล่นะคะ หรือหลังของเราไปด้วยนะคะ
อ่า
ฟอกไปด้วยเลย แล้วก็ตามด้วยสบู่ก้อนสีขาวก็คือสบู่ตัวนะคะ
ครับ
ก็สิวนี่คือแบบยุบนะคะ หาย
ฉะนั้นนะครับ เปิดใจก็ต้องลองครับ อดิศรจะพูดกี่ร้อยกี่พันครั้ง ถ้าคุณไม่ลองเอง ก็จะว่าอดิศรขี้โม้ ฉะนั้นถ้าคุณลองใช้เอง คุณก็จะเห็นผลนะครับ เพราะว่าผมลองแล้ว ผมโอเคนะครับ สำหรับผมนะ ผมเป็นผู้ชายเพราะว่าผมไม่ค่อยเรื่องมากกับการใช้ผลิตภัณฑ์เท่าไหร่ ตัวไหนผม ผม ผมเนี่ย ถ้าผมชอบอะไรผมก็จะใช้ตัวนั้น
แต่ถ้าแต่แต่ถ้า
ซึ่งตอนนี้ผมรู้แล้วว่า
ไม่ชอบนะนางจะไม่ใช้เลย
อ่ะ ถ้าผมไม่ชอบผมก็จะไม่ใช้ ฉะนั้นตอนนี้ผมไม่จำเป็นต้องใช้โฟมล้างหน้าละ ผมรู้แล้วว่าผมใช้ ผมซื้อไอเนี่ย ซื้อโฟมล้างหน้าผมได้กล่องนึง อ่ะ ผมซื้อโฟมล้างหน้าผมได้แค่กล่องเดียว แต่ว่าผมซื้อราคาโฟมล้างหน้า อ่า ไอ้พูดผิด โฟมล้างหน้าหลอดนึง ปกติผมซื้อในราคาประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ผมได้แค่หลอดเดียว แต่ว่าราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทของผม ผมสามารถเปลี่ยนเป็นสบู่เนี่ย แต่ว่ากำจัดความมันได้
สิวได้
ดีกว่าโฟมล้างหน้าที่ผมใช้อีกนะครับ ฉะนั้นตอนเนี้ย โฟมล้างหน้าตอนถ้าหมดก็คือหมดเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ไม่ต้องซื้อโฟมล้างหน้าละ ผมก็จะใช้แต่เนี้ยหน้าผมเอาอยู่นะครับ สำหรับผมผ่านนะครับ ฉะนั้นใครอยากได้นะครับ ก็
เอาเซต
บอกมาเลยนะครับ
ใส่เซตเซต
สองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ สองร้อยเก้าสิบ บาท แค่นี้เองนะฮะ นี่ สองร้อยเก้าสิบ บาทเซตนี้รวมส่งเรียบร้อยครับผม แอดไลน์มาเลยนะครับ นุกกี้ สี่สามสองหนึ่ง เดี๋ยวนุกกี้เอาขึ้นใน
ขึ้นแล้วที่ปักหมุด
ปักหมุดให้แล้วนะครับ อยู่ในช่อง YouTube นะครับ อดิศรสกลนครนะครับ ส่วนท่านไหนถ้าอยู่ใน Facebook นะครับ ถ้าอยากสนใจอยากเอาไปลองใช้ให้แอดไลน์มาที่นุกกี้ สี่สามสองหนึ่ง
หรือทักแชทเพิ่นก็ได้
หรือทักแชทผมมานะครับ ก็ถ้า นี่นะครับ ทักแชทมาเลยนะครับ อดิศรนะครับ ทักแชทมาก็เลือกเอาเลยว่าอยากได้โปรไหน สองร้อยเก้าสิบ บาท หรืออยากจะเอาแค่สบู่ก็ หกสิบ บาทบวกค่าส่ง ห้าสิบ นะครับ หกสิบ บวกค่าส่ง ห้าสิบ ถ้าจะเอาจากสบู่ ผู้ชายไม่ต้องเรื่องมาก เอาแค่นี้จบนะฮะ นี่ ถ้าผู้ชายนะครับ สบู่หน้าอย่างเดียวนะครับ ถ้าอยู่แถวผมนะครับ ก็มารับได้เลยนะฮะ นี่ก้อนละ หกสิบ บาท แต่ถ้าให้ส่งก็คือบวกเพิ่ม ห้าสิบ นะฮะ นะฮะ นี่ ถ้าของไม่ดีจริงไม่กล้าพูดนะครับ นี่เป็นของที่ครั้งแรกเลยไปที่รีวิวขายของนะฮะ อ่ะ ที่เกี่ยวกับพวกเนี้ยนะครับ ผมไม่เคยรีวิวขายของไปดูได้เลยนะครับ ที่เกี่ยวกับใบหน้าแบบนี้ครับ ผมไม่เคยรีวิวนะ ถ้าผมใช้ไม่ดีผมไม่ลองนะฮะ ผมไม่บอกนะฮะ นี่นะฮะ นี่ อ่ะ นุกกี้ สี่สามสองหนึ่ง จำไปเลยนะครับ นุกกี้ สี่สามสองหนึ่ง นะฮะ
ลงได้ไหมคนดูน้อย
นี่ อ่ะ ลงเลย Facebook นะฮะ เอามือถือมานะครับ สวัสดี สิบสี่ ท่านนะครับ สวัสดีครับ ของ YouTube นะครับ นะ
เดี๋ยวจะไปขายตัวอื่นต่อจะได้เร็วกี่นาทีละ เปิดเพลงมันเงียบ
นี่ พอดีเอามือถือ
พี่ๆกดหัวใจ
นี่
ขึ้นมาให้หน่อยนะคะ
พอดีเอามือถือเอามือถืออีกเครื่องนึงไป
ทั้งสิบเจ็ดท่านนะคะ
อ่า อัดคลิปนะครับ ก็เลยไม่มีตัวเปิดเพลงนะครับ